안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนมาอัปเดตกันกับเรื่องราวของ BABYMONSTER นะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ Pharita และ Rora จากรายการของพี่ Wendy ที่ทั้งสองคนเนี่ยเขาไปออกรายการพี่ Wendy มาเป็นแขกรับเชิญ คนแรกคู่แรกของรายการ Today is Wendy กันเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยยอดวิวทั้ง 2 คลิปจากรายการที่อัพลงไว้ในช่อง YouTube ของ Studio Peanut Butter ยอดวิวทะลุ 270,000 ไปทั้ง 2 คลิปเลย ซึ่งทางรายการเนี่ยเขาได้แยกไว้เป็นคลิปจากรายการเต็ม 24-25 นาที ที่มีทั้งช่วงร้องเพลงแล้วก็ช่วงพูดคุย และก็มีคลิปที่เป็นรวมเพลงของทั้ง 3 คนนะครับ ทั้งพี่ Wendy แล้วก็น้อง Pharita น้อง Rora เนี่ยร้องด้วยกันก็จะอยู่ในอีกคลิปหนึ่ง 9 นาทีกว่าๆเกือบ 10 นาทีกันเลย ใครอยากฟังเพลงอย่างเดียว ก็ฟังคลิปนี้ดูคลิปนี้ได้ ก็จะได้เห็นความสวยความ visual ของทั้ง 3 คน แล้วก็ได้ฟังเพลงเพราะๆด้วย ส่วนใครที่อยาก ฟังซิเขาคุยอะไรกันเมาส์อะไรกันก็ไปดูที่รายการเต็ม 25 นาทีนะครับ 2 คลิป 270,000 ทะลุไปแล้วทั้งคู่เลย ใครที่ยังไม่ได้ดูตามไปดูกันได้ ส่วนใครที่ดูแล้วก็มาอ่านส่องคอมเมนต์กันดีกว่านะครับ คลิปนี้เราจะพามาส่องคอมเมนต์กันด้วย หลังจากที่ Pharita กับ Rora เนี่ยไปออกรายการนี้มา โอ้โห คนอวยกันฉ่ำคนชมกันเยอะมากๆ ทั้ง Pharita และก็ Rora ทั้งสองคนเนี่ยเขาจะเลือกกันไปทั้งเพลงอังกฤษแล้วก็เพลงเกา Rora รับหน้าที่ร้องเพลงเกาส่วน Pharita นะครับก็จะร้องเพลงภาษาอังกฤษเพลงสากล ความชื่นชมมาหมดเลยทั้ง Pharita ทั้ง Rora เรื่องความสวยชมกันเยอะมากว่าทั้งสองคนนั้นอยู่ด้วยกันและเป็นคู่ visual และเป็นคู่ visual ที่ร้องเพลงเก่งมากซะด้วย Pharita สวยเหมือนคุณหนู ส่วน Rora นั้นคือคุณหนูที่สวยมากๆ ก็คือคุณหนูทั้งสองคนเลยนะครับ Pharita เนี่ยจะมีความแบบสาวอินเตอร์อินเตอร์หน่อยส่วน Rora นั้นก็ feel นางเอกซีรีส์ที่ร้องเพลงเพราะและก็มีที่บอกว่า Rora นั้นเธอสามารถส่งทางอารมณ์เนี่ยได้ดีจริงๆ เวลาที่ Rora ร้องเพลง มักทำให้อินตามได้ง่ายๆ ชอบ Rora ร้องเพลงแบบนี้ เธอเป็นคนที่มีความสามารถมากอยากให้ทางค่ายดัน Rora ให้ออกรายการแบบนี้อีกเยอะๆ และก็มีที่บอกว่าเสียงของ Rora นั้นเพราะกินใจ Rora ร้องเพลงไปยิ้มไปดูมีความสุขมากเลย เธอเป็นได้ดีทั้งพิธีกรและนักร้องนะครับ อยากเห็น Rora เนี่ยแสดงซีรีส์เกี่ยวกับเพลงบ้าง ถ้าเธอเป็นนางเอกซีรีส์และร้องเพลงประกอบด้วยมันจะเป็นอะไรที่สุดยอด Rora สวยมาก ไม่สามารถละสายตาตอนที่เธอร้องเพลงได้เลย ดูสายตาพี่แพรสิ ดูน้อง ดูเอ็นดูน้อง ดูแบบชื่นชมในความเก่งของน้อง Rora นะครับ โอ้ย คนชม Rora เยอะมาก แล้วก็มีที่เรียกร้องอยากเห็น Rora เนี่ยแสดงซีรีส์ ส่วนของพี่แพร Pharita นั้น คนชมเรื่องความ visual แตกแตนสุดๆ ความคุณหนูร้องเพลงเพราะความ Pharita นะครับที่ไม่ว่าจะทำอะไรทุกอย่างมันดูละมุนไปหมดเลย Pharita มีเสียงที่ดีมากเธอเหมือนกับนางฟ้า แล้วก็บอกว่า Pharita ทำฉันทึ่งได้ทุกครั้งที่ปรากฏตัว เธอจะสวยอะไรขนาดนั้น เวลาที่ Pharita ร้องเพลง เธอจะรู้ตัวหรือเปล่าว่าเธอสวยขึ้นมากเลย และก็มีที่บอกว่าเวลา Pharita ร้องเพลงเนี่ย เธอจะเป็นคนที่ทำให้ฉันรู้สึกว่านี่คือเจ้าหญิงกำลังร้องเพลงให้เราฟังอยู่ Pharita เหมือนเจ้าหญิงดิสนีย์นะครับ แล้วก็มีบอกว่าเสียงของ Pharita นั้นชวนฝัน เสียงเธอใส นุ่มละมุน Pharita ผมบลอนด์ร้องเพลงเพราะแถมยังสวยอีกด้วยคนอะไรจะ perfect ขนาดนี้ โอ้โหคำชมเยอะมากจริงๆเลย ใครนะครับที่อยากเห็นคอมเมนต์เพิ่มเติม อยากดูคำชมคำอวยเพิ่มเติม ตามไปกันได้เลยที่คลิปเต็มนะครับ หรือว่าจะเป็นคลิปแยกที่เอาไว้แค่ part ร้องของ member แล้วก็ของพี่ Wendy ไปกันได้ ทั้ง 2 คลิปเลยนะครับ ตอนนี้ยอดวิวแตกแตนมากๆไปปั่นกันต่อนะทุกคนรับรองว่าหูเคลือบทองแน่นอน จะคลิปเต็มหรือว่าคลิปที่ตัดมาแค่ part ร้องก็ตามไปดูกันได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็แวะมาอัปเดตเรื่องของ BABYMONSTER Pharita Rora กับรายการที่โชว์ทั้งความ visual และความเสียงเพราะทั้งคู่ กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กด Subscribe กันนะครับ 안녕.